สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไมน์คราฟทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เจอกับผมรายการ Zoda TV นะครับ ก็ รายการนี้ อาจมีคำหยาบ ที่ทุก ท่านผู้ชมไม่ค่อยอยากจะฟังนะครับ ก็ขออภัย คำหยาบด้วยนะครับ โอเค เรามาเล่นประจนภัยกันนะครับ แป๊บนึงนะ มันจะแหลกนิดนึง ไอ ไอ เซิร์ฟไออะไรวะ เซิร์ฟไอ part หนึ่งไอเซิร์ฟที่ผมลงใน YouTube ตอนนั้นน่ะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ใช้แล้ว เพราะว่า ผม น้องผมมันลบทิ้ง ก็ต้องสร้างใหม่ดีกว่านะ นะครับ โอเค จะตั้งชื่อเซิร์ฟว่าอะไรดีล่ะ ตั้งชื่อว่าเซิร์ฟมั่วๆโกโก้นะครับ มันไม่มีอะไรตั้งอ่ะ โกโก้ครับ โอเคครับ มาเลย เดี๋ยวเราจะปิดเด็กก่อนดีกว่า มันจะรบกวน นะครับ มา จะช้านิดนึงนะครับ ผมก็ ขอต้องขออภัยด้วย มาแล้ว มาแล้ว ไม่พีหรอก มาครับ อือหือ นานจริงเว้ย โอ้โห อีกแล้ว เออ ดีหน่อยเถอะ มี มีของ มี มีไม้อยู่ โอเค แล้วก็จะตัดไม้กันก่อนดีกว่านะ ว่า ถ้าเรารู้ว่าจะเดินทางไกลดีกว่า นะครับ ตัดต้นไม้ แล้วก็ โอ้ แหลกมาก ใช้แอป เซียโปสองครับ เอาเลยครับ มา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  ถ้าถึงสิบซับ ผมจะ ทำ intro ไม่ไม่ใช่ทำ intro โหลด สอนโหลด intro ใน YouTube นะครับ ก็ เป็นเรื่องง่ายๆมากครับ ใครทำ ใครทำไปก็อย่า อย่ามาด่าผม ผมจะมาสอนในพวกคนที่ ยังทำไม่เป็นนะครับ ไปครับ อย่างเช่นพวกมือใหม่ กำลังหัดทำนะครับ ผมก็มือใหม่ แต่ทำได้อาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ มาครับ อืม ชึบชึบชึบนะครับ เกิดตรงไหนก็ไม่รู้แต่เรารู้ว่าเราจะเดินทางไกล เราคือลูกเสือ ลูกเสือสามัญใหญ่ เฮ้ยพัมกินพัมกิน หายากหายาก มาอยู่แถวนี้ได้ไงเนี่ย <coughs> โอ้ย มาครับ ใส่เฮ้ยถ้ำทำทำถ้ำเป็นบ้านเลย ไม่สนละ ถ้ำใครก็ถ้ำเขา ถ้ำ ถ้ำมันก็เหมือนถ้ำเรา โอเคถ้ำสุดยอดเลย โอเคถ้ำนี้สุดยอด สุดยอดจากการตายนะครับ ไม่สุดยอดจากการอยู่ แต่ถ้าอยากให้อยู่ได้ก็อย่างเงี้ย โอเค ทำโทษเป็นเมืองนะครับ จะได้ทำโทษอยู่ แล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ เก็บครับแล้วก็เอาโต๊ะข้าวไว้ตรงนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาค้าเลยบ้าน โอ้กดผิด อย่างแรกทำไม้ ที่ขุด แล้วก็สติ๊ก แล้วก็เก็บครับ ก็เหลือสิบเอ็ดละ โอเคแล้วก็ดาบ โอเค มา เสร็จแล้ว ใส่บ้านก่อนนะครับ โอเค ติดโต๊ะตรงนี้ ก็จะปีนตรงนี้แค่นี้แหละแม่ เมืองหลังบ้านครับ ในเมืองหลังบ้านโอ้โหสุดยอดครับ เฮ้ยต้นไม้เปลี่ยนไม้ก่อน ลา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  อือหือแหลกจังเลย แหลกมากเลย นะครับก็ไม่เป็นไรแหลกก็ช่างมันเราก็ต้องอดทนททหารอดทนนะครับ มาครับ ตัดไม้ต่ออีก นิดหนึ่งนะครับ มาครับ โอ้ เราจะสร้างตรงนี้ให้เป็นหมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่ ให้ทุกคนมาอยู่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะเปิดแอป Multiplayer Install Minecraft ครับ ถ้าใครอยากเล่นก็เจอกันได้ ไอ พี ผมเดี๋ยวจะเดี๋ยวค่อยบอกนะครับ ไปเลย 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 โอ้ย โอเค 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 เดี๋ยวนะครับ ขอ ขอใช้เวลาก่อนนะครับ พระเจ้าแรกครับ พระเจ้าแรกนะครับ นะ ภารกิจวันนี้ก็คือเอาแบบเอาแบบว่าทำเตียงนอนหนึ่งคืนนะครับ มาเลย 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 แม่ อือหือ อยากเล่นในคอมมาก เล่นในคอมตุ้มเลย โอ้สุยา What the fucking cheese เฮ้ย เป็นไงล่ะ ยิ่งแหลกยิ่งหาย What the fuck โอเค อือหือ อาหารไม่มีแล้ว เราจะหาไก่ พวกไก่กันนะครับ เฮ้ย ไก่อยู่ไหนวะ มีแต่แกะ โอเค อุ้ย ไก่เจอแล้วเจอไก่ อะไร เออ มา เออ โอเค ฮ่า ทำไมต้องข่าวฉันในวันนี้ ปาราลีปัมตุบตุม โอเค เราจะไปเข้า เราจะเข้าบ้านกันดีกว่า ใกล้ค่ำแล้วด้วย เออมันค่ำเลย ขุด ขุดออกเลย โอเค ขุดเลยอย่างนี้ ขุดลงไปเลย โอ้ ขอแป๊บ โทร มันจะดับตลอดครับ ถ้าเราเล่น Minecraft ง่าย ฮึ ฮึ ใครหายใช่ไหมเนี่ย ฮึ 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 โอ้ย ถ้าเข้าไม่ได้นี่ผมจะเล่น จะค่อยเล่น part ต่อไปครับ อ๋อ ได้แล้วครับ มาละ นะครับ ขุดต่อเลย จืด จืด แล้วก็ โอ้ย อะไรแตกขึ้นหินแล้วเนี่ย ได้แล้วครับ นี่ครับ ได้แล้ว เราก็วาง วางเลย โอเค อืม เราไม่ เราจะไม่เปลืองหินดีกว่า เปลืองไม้ดีกว่า โอเค ได้แล้ว ปั๊บ ปารีปั๊บ ปั๊บ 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 ปารานะครับ โอเค ประตูทำไงวะ ประตูทำไง ประตูครับนี้ อันนี้เราไปเดาๆเอาครับ เรื่องนี้จิ๊บจิ๊บ ประตูมีทุเรศมาก นี่แล้วก็วางนี้ เอาความสวยนิดนึง ชึบ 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 จอร์จ ปักท้องตรงนี้ ความมันจะได้แสงสว่างนิดนึง จึ๊บ จึ๊บ แน่ก็เสร็จแล้ว จึ๊บ เตียงนอน อ่าเตียงนอน นี่สุดยอด ของดีสีฟ้าพี่น้อง ครับ นี่ โอ เค โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe และกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ